Vlog ครับพาเที่ยวงาน motorexpo สองพันยี่สิบสี่ อยากบอกว่างานนี้รถไฟฟ้าเปิดตัวใหม่หลายแบรนด์มากๆ เป็นไงมาดูกันเลย
เก็บตกงาน motorexpo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่จัดถึงวันที่ สิบ ธันวานี้นะครับ อยากบอกว่างานคราวนี้มีแบรนด์รถยนต์ไปเปิดตัวเยอะมาก รีบไปดูด่วนๆ บูธแรกที่พามานะครับ ก็คือ Zeekr ที่เปิดตัว Zeekr X นั่นเองนะครับ ฝาแฝดของเจ้า Volvo นั่นเองนะ บอกเลยว่าหรูจริง เดินถัดมาอีกแป๊บหนึ่งนะ ก็จะเจอกับบูธ Aion นะครับ ที่คราวนี้มาพร้อมกับ Aion V นะครับ ซี เอช ยู วี คู่แข่ง Atto ทรี นั่นเองนะ ที่บอกเลยว่าภายในและภายนอกนี่คือคันใหญ่กว่ามากๆนะ บอกเลยว่าแอบหรูมากๆนะครับ ช่วงนี้รถไฟฟ้าจีนเนี่ยเขาจะเน้นเปิดประตูแบบนี้นะ พอเปิดออกมาต้องบอกว่าภายในเนี่ยคือแบบว่าดูดีกว่า Atto ทรี ของ บี วาย ดี ไปไกลเลยนะ บอกเลยว่าใครที่ชอบความหรูหรานี่ห้ามพลาดเลย และทีเด็ดของเจ้า Aion V นะ เขามีตู้เย็นทุกคน ตู้เย็นแบบตู้เย็นจริงๆเลยอะ่ะ พอกดไปนะ แบบบอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบนะครับ อีกหนึ่งคันของเจ้า Aion นะครับ ก็คือเจ้า Aion อี เอส นะครับ รถ D segment นะครับ ในราคาประหยัดคู่แข่งเจ้า Seal นั่นเอง อยากบอกว่าราคานี่คือถูกกว่า Seal นะ แต่ว่าวัสดุภายในนี่อาจจะแพ้ Seal ไปนิดนึงนะ แต่โดยรวมคันใหญ่มากๆ ถัดมากับอีกบูธนะครับ Deepal นะครับ ที่คราวนี้เอา Deepal อี โอ เซเว่น นะ กระบะไฮบริดนะครับ ที่เป็นแบบลูกผสมมากๆนะ จะมองว่าเป็นกระบะคันใหญ่มากๆก็ได้นะครับ นอกจากเป็นกระบะเนี่ยเขายังแปลงเป็นรถ ห้า ประตูคูเป้ได้ด้วยนะ โดยหลักๆเนี่ยอยากบอกว่าภายในนี่คือแบบกว้างมาก วัสดุคือดีมาก คนดูเยอะมาก ไม่แปลกใจเลยที่แบบว่าคนมาดูเยอะนะครับ แล้วไฮไลท์ตรงนี้แหละที่เป็นกระบะทุกคน เราสามารถที่จะเอากระบะตอนท้ายเนี่ยปิดขึ้นไปได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดูนะ ว่าปิดแล้วจะเป็นยังไง ตอนจะปิดนะ เราก็แค่กดตรงนี้เองนะครับ ประตูกระจกเนี่ยเขาก็จะเลื่อนลงมานะครับ เพอแป๊บหนึ่งนะ มันก็จะดีดขึ้นมา แล้วก็กระจกก็จะปิดแบบนี้เลยบอกเลยว่าโอ้โหแบบหรูดูดีมาก ถัดมากับอีกหนึ่งแบรนด์รถไฟฟ้านะครับ ก็คือ Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ นะ ที่บอกเลยว่าเขามาเปิดในงานนี้เปิดตัวครั้งแรกเลยนะครับ ซึ่งคนมุงเยอะมาก โดยรวมเป็นรถที่ขนาดใหญ่กว่า Atto ทรี นะครับ segment เดียวกันนะครับ สังเกตผมเข้าไปในรถไม่ได้อะมีคนแบบเยอะมากจริงๆนะครับ ยังว่านะครับในประเทศจีนเนี่ยเครือ Geely นี้คือเขาใหญ่ระดับ บี วาย ดี เลยนะ แต่แค่เขาอะมาตั้งโรงงานช้าในประเทศไทยนิดนึงนะ แต่คนไทยตอบรับ Geely คือดีมากๆ ถัดมากับอีกหนึ่งบูธนะครับ จวนเอาออโต้นะครับ ที่มาเปิด เจ วาย Air นะครับ บริษัทเครื่องบินนะ ที่บอกเลยว่ามาเงียบๆแต่มานะจ๊ะ พร้อมกับรถไฟฟ้าขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ในราคาที่พอเอื้อมถึงนะ ที่สำคัญเขามีไฮไลท์ก็คือ ซื้อวันนี้แถมตั๋วเครื่องบินไปเลยจ้าไปเที่ยวนะครับ โดยรวมขนาดนี้คือแบบใหญ่โตมากนะครับ ใหญ่กว่า BYD Dolphin ที่ผมใช้อีกนะ หลักๆงานประกอบก็อืมนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมก็น่าสนใจอยู่นะรถไฟฟ้าเปิดตัวใหม่ในงานยังไม่หมดนะ
แบรนด์
ยังมี Leapmotor ซี สิบ นะครับ ที่ถือว่าเป็นรถ ซี เอส ยู วี ขนาดเท่ากับ Atto ทรี สังเกตนะ ประตูรถยนต์ไฟฟ้าจีนนะ จะเปิดแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับช่วงนี้ โดยรวมวัสดุนี่ก็อืมก็ดูหลัวอยู่นะ แต่หลักๆก็อืมผมชอบความกว้างของเจ้า Leapmotor นะครับ หลักๆเนี่ยฟังก์ชันไฮเทคเขามาค่อนข้างเต็มเลยนะ สังเกตบานสไลด์ต่างๆ นี่ก็คือมาจริงจังนะครับ แล้วงานวัสดุต่างๆ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ แถมที่สำคัญคันใหญ่อยู่นะเออ ทุกคนทุกคนมันยังไม่หมด ยังมีเสี่ยวเผิง จี ซิก นะครับ ที่ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี ขนาด C นะครับ เท่ากับ Atto อีกแล้วครับ ก็ยังมาเปิดตัวครับ ความรู้สึกสำหรับผมนะเสี่ยวเผิง จี ซิก มันยังขาดขาดเกินเกินหน่อยๆอะครับ ยังมีความไม่ค่อยบูนิ่มเท่าไหร่นะ แล้วสังเกตนะ เกะด้านหน้าฝั่งคนนั่งอ่ะ มันเปิดไม่ได้ ผมว่ามันแปลกๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับผมเสี่ยวเผิง จี ซิก นี่แปลกๆแล้วกันตั้งเป็นข้อสังเกต อันต่อมาเทสลาจ้า เทสลาก็มาเปิดบูธนะ ทั้งที่ปกติเขาไม่เคยมานะครับสำหรับงานนี้ แสดงว่าปีนี้เขาแข่งขันกันสูงจริงๆนะครับ บูธต่อมานะครับเป็น Denza ผมไม่ไปพาไปดู BYD นะ เพราะว่าผมซื้อ BYD แล้วผมเบื่อนะครับ ก็มาในส่วนของ Denza ที่ถือว่าเป็นแบรนด์หรูสุดๆของ BYD นะครับ ที่มาพร้อมกับรถตู้ MPV ไฟฟ้า ดี ไนน์ นะ ที่บอกเลยว่าหรูจริงแบบหรูจังมากนะครับ น้องชายผมยังสนใจเลยนะครับ หลักๆผมชอบ Denza ตรงนี้มาก ประตูไฟฟ้าแบบเปิดปิดเองได้ บอกเลยจะเท่ไปไหนครับเนี่ยบอกเลยหรูจริงคันนี้ได้คะแนนเต็ม สิบ ไปเลย ปิดท้ายนะที่บูธคิงลองนะ ตรงนี้ผมกับพี่ต้อมไอมดนะครับ ก็กำลังจะมีโปรเจกต์ร่วมกันนะ ยังไงรอติดตามกันต่อไปนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ